บ่พุ่นน่ะ ตดโปด เสียงที่ห้องเสียงนกเลยทุกคน บ่แม่นเสียงต่อเสียงนกกระโดดบ่ห้องนี้สาวอ้อมก็บ่แน่ใจ บ่หาเป็นผู้เก็บนกบ่นี่
เอาลกคน เฮ็ดจะได้ปิงหรือแกง เฮ้ย มา
ไปใช่
เข้านอน
โอ้ยกินข้าวกินน้ำก็ตี นี่แหละนกตัวหนึ่งกับล่วงมาลายได้ซำนี้แหละปุ๊บไปเดี๋ยวปวดไป
ตอนไปทำก็มีเลย นี่พูด
กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนสบายดีตอนเช้าๆนะ มื้อนี้เป็นมื้อที่3เลยทุกคนที่เราอยู่ป่า อยู่ป่า2คืนกับ3มื้อได้3มื้อนี้แหละ บัดนี้ตื่นมาสาวอ้อมก็สิไปยามงูคือเก่าเลยทุกคน ที่ใส่งูไว้ว่านนี่แหละใส่ไว้บ่อนเฮาไล่ปลาแหละบ่อนเฮา ไล่ก็บ่สบายแต่ว่า บ่สบายหั้นเพิ่นไปก่อนแล้วนะเพิ่นไปลัดเช้าแต่เช้าๆแต่ตี 5ตอนนี้ก็กำลัง6 โมงเลยทุกคนสาวอ้อมตื่นนำหลังสาวอ้อมก็ไปนำหลัง แต่ว่าถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่าเพิ่น พกยิงนกกบักอีแล้วกบักไห้แถวทางหน้าเลยทุกคนเพิ่นบอกสาวอ้อมให้ย่างขึ้นไปเรื่อยๆสิเห็นเกิบกับกระเป๋าดอก แล้วก็ย่างไปตามนำหลังนะ แล้วก็ไปยามงูเลย นี่เราก็ย่างขึ้นไป มันเลยบอนงูขึ้นไปอีกบ่จะอยู่ฮะเดี๋ยวว่าย่างขึ้นไปเรื่อยๆสิเห็นเกิบค่ะ
เออเลยไกลเติบจนฮอดบอนเขาผาใหม่พี่ บอนมีน้ำอีกวังหนึ่ง
โอเคโอเคจ้ะ
เราขึ้นมาเรื่อยจนเห็นเจอกระทุงหั่นแหละ
ตอนนี้เลาะขึ้นไปเรื่อยๆจนเห็นเกิบกับถุง ตอนนี้สาวอ้อมก็กำลังมาฮอด บ่อนที่เราใส่งูไว้เด้อทุกคนบ่อนเราใส่งูไว้ หารถมาจังยาม มาฮอดบ่อนปาดไม้บ่อนในพันกับปูหวายเลยทุกคน ที่ยังบ่ทันได้เห็นเกิบเห็นหยังเพิ่นอยู่ อ่ะเลาะไปทางหน้าอีก ตอนนั้นบ่อนเขาปาดไม้ มาฮอดบ่อนเกิบเพิ่นแล้ว ดิเกิบเพิ่น ดิกระเป๋าเพิ่น นี่สิเอิ้นหาเพิ่นเด้อ เฮ้ย ขึ้นทางใดเลย ถ่ายอยู่นี่บ่ เพิ่นอยู่เทิงมองนะ เอ้าเฮาก็ถ่ายอยู่นี่แหละทุกคน บูป่ามาหา บ่สบายเนาะ จักอยู่ไสเลย จังไดบังหาน นายมึงได้จักโตเลยนก บังหานเป็นผู้เก็บนกบ่นี่ โอ้จะขึ้นเทิงต้นไม้พุ่นน่ะ ดูพุ่นน่ะ ตดโปด <laughs> ปันลิอีนี่ โอ้สูงบ่สูงจะก็ขึ้นเด้อเฮ้ย โอ้ต้น แต่ว่านกหลายเนาะ ได้จักเทื่อเลยมันถึกพ่อโตบ่ฮะ อุ้ย
แล้วกระเป๋าเข้ามา
หุ่นหายขนาดบ่แล้ว ดูพุ่นน่ะ ตดโปด <laughs> ปันลิอีนี่ โอ้สูงบ่สูงจะก็ขึ้นเด้อเฮ้ย โอ้ต้น แต่ว่านกหลายเนาะ ได้จักเทื่อเลยมันถึกพ่อโตบ่ฮะ อุ้ย
แล้วกระเป๋าเข้ามา
หุ่นหายขนาดบ่แล้วยังละหาน เพิ่นก็เฝ้าเจ้าของเพิ่นเฮ็ดไปเลย เจ้าของอยู่เทิง ส่วนเฮาก็นั่งท่าอยู่ลุ่มนั่งท่าเก็บนก กันเพิ่นสิยิงถือได้ทุกคน ยามจะบ่ถือ ในบ้านก็บูต่อ แต่ว่าเสียงที่ฮ้องก็เสียงนกเด้ทุกคน บ่แม่นเสียงต่อ เสียงนกกระโดดบ่ฮ้องแนวนี้ซ้อมก็บ่แน่ใจ อยู่ใกล้ๆ เอ้าเลาะเมื่อบัดนี้ไปหายามงูพู้น ในพันกระปูเพิ่นลงมาอะไร ยิง80 บาทบ่ถึกพอบาท อ้าวลงยามบัดนี้ถึกอยู่บ่เฮ้ย ใส่ปลาไว้ขามมื้อขามคืนก็ถึกอยู่ไหม
ถือทะเลป่า เรื่องป่าไม่ต้องห่วงนะผม
ยั่วๆบ่ เออ ยั่วๆคือว่าเด้อ
ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ
โอ้ตางนี่แห้งค่ะ เป็นสเตนวงเทคอโลด ป้าด
พี่
มันจะม่วนขนาด
เป็นซิวอ่าว
มันจะมาซิวอ่าวเนาะ
นี่
โอ้ย ไปสะอ่อนไป
ไป
เมื่อหาเห็ดอยู่เห็ดกิน
ทางนี้กับพี่
อันนี้ก็ถือคือกันเนาะแต่บ่หลายเท่าขายมาหาเห็ดอยู่เห็ดกินยันสิได้เดินทางเมื่อเลยทุกคนมื้อนี้ อยู่ไปก็บ่มีข้าวสิกินแล้วก็ได้ หม้อก็สอดอีกต่างหากโอ้ยอย่าเป็นคัก มาสุดนี่มีแต่แนวบ่ส่วนประกอบ ผัวยิงนกก็บ่ได้พอโต
จึงลายตะกี้
ใช่
เชื่อมันออกนะ
มันหลอดบ่
โอ้ย
โอ้มีแต่ปลาซิวอ่าวเนาะ โอ้ เมื่อย เมื่อยย่างเนาะ เพื่อสิย่างเมื่ออีกโอ้เต็มที่ เพื่อสิเป็นลมเป็นแล้งเฮ็ดหยังเลยกินบัดนี้
เฮ็ดจะได้จ้ะ
กินอูบาอันเก่านี่บ่
เคยได้นกตัวหนึ่งอยู่แล้วล่ะ
ได้มาทางใดยิง4 บาท 5 บาทบ่ถือพอโต
พอได้ก่อนหน้านี้อันเด้ นี่ยกให้เบิ่งจะไปเชื่อติ นกอีหยังจะคิดว่า นกหรือไก่
กระนกนั่นแหละไก่หางมันกระพวกว่านี้แหละ
เออเจ้าก็สังเกตเนาะ
เออ โอ้
นกกระปูด
โอ้ ตัวบักใหญ่มันเนาะเจ้าได้นกอีหลี จะได้ก่อนนะข่อยสิไปบ่
เออ เรื่องลูกผูก เอาลกคน เฮ็ดจะได้ปิงหรือแกง
มันบ่แม่นนกอันนั้นบ่ นกอิหยังวะนกกดบ่
ก็นกกดนั่นแหละเจว่านกหยัง
บ่
นกกด
นกกดนกกดมานกกดตัวหนึงเนาะ
นกกดอีหยังเขิน
จักแล้ว
นกกดใหญ่ตัวนี้
ลกขนนกก่อน
เอ้ามันปิวบ่ตัวนี้จะไปลกมันใกล้ๆกับบ่เนาะ
เออ
ปุ๊ไปลกอยู่ปุ๊
ไปแม่จะไปนั่งกินตากแดด
บ่บ่เนาะบ่กินอย่างนี้มันก็ขุด มันง่าย มาแล้ว
บ่เป็นหยังเอาลงต่ำๆเอาซะ
แม่นเนาะ
เออบ่น่าเชื่อเนาะว่าจะสิมานจบเจือ
ประมาณนี้ก็ได้
เป็นยังไงอยู่
เข้ม
เก็บแล้วบ่ใส่เมื่อคืนนี่จาง
เข้มทั้งหลุม มันไปล้างหม้อกันเด้อ
จ้ะจ้ะ เสียใจหมู่บ่ตกใจ แผนคุณไม่สำเร็จนะเจ็ดนะ เผาขนมันออกก่อนให้มันเกลี้ยงให้มันเหมือน
มันมืนคือข่อยนี่บ่
จ้ะจ้ะ
เราเข้าใจได้อค่ะ
คือเจ้าหั่นแหละ เว้ยบ่ลกขนออกแล้วก็ตัวน้อยๆหนึ่ง
เฮ้ย มา
ไปใช่
เอานอน
โอ้ยกินข้าวกินน้ำก็ตี
เอายังเป็นแต่หมดอีกแหละ
หมดเขาเต็มอีกแล้ว แล้วศพมันนี่คือหลอกออกบ่ได้เฮ้ย สิแกงกินแซ่บๆเบิ่ง ตัดตีนมันออกก่อนดอก สิคั่วอะไรได้ตัดเครื่องดีกว่าเด้อเฮ้ย
เอาตัดเครื่องเห็นยังล่ะ ไม่สิกินได้ตีนมัน
กินบ่ได้กับบักฮานหั้นเด้
เออเจ้ายังเป็นห่วงมันอยู่เนาะ
เออเป็นห่วงกับผัวอยู่ดอกอย่างน้อยก็ได้ มันเจ็บปากเด้เรื่องของเรื่องก็สิว่าซั่นว่าซี้
มันเศร้าไปแฮะ
เช้าแล้วบ่
เบิ่งข้อยสิไปตักน้ำกินก่อน
จ้ะจ้ะ
ตัวนี้น้ำใส
โอ้ย ผู้ที่ขาบหนึ่งเลยเนาะ ตัวน้อยๆหนึ่งทั้งน้ำทั้งตอน แกงเอา คิดอยากสดน้ำสดไหนนะ กินข้าวกินน้ำแล้วก็สิได้เดินทางเมื่อเลยทุกคน พอแล้วเลยทุกคนลงหม้อบัดนี้ นี่แหละนกตัวหนึ่งกับล่วงมาลายได้ซ้ำนี้แหละ
คักอีหลีนะพอแต่
ปรุงก่อนบัดนี้
ตายเลยแต่ตรงนี้ กับมาหา
เฮ็ดเลยเด้อไป
นี่ดิ
เล่น
ดูดบ่
เจอบักพญานาคด้วย
ยังหลายเลยเด้อ
ป่านยังของเอาแต่ตัวอยู่โหนมันเท่าทับบ่ได้เอา
ยังหลายเห็นก็ใส่งูมื้อนั้นก็ห่วย
สุกอ่ะนี่ปดไป
ออกไปทำตัวนี้บ่
อยู่ทุกมัน
พูดมันไปพูด
แกงใส่ผักน้ำ
บ่น่าอันโตนลงไปที่ครับ
เอาเยอะๆข้าวกับข้าวเย็นแกงใส่ผักตัวนี้น้ำได้แต่บ่มีสมจักจะผักยังบ่จักไปเก็บบ้านนี่แหละ
ผักยังเขิน นี่ จะได้ปลาเฮา
เดี๋ยวจะได้อู้เมื่ออะไร
ครับ บ่หานได้กินชดน้ำแน่นอนบัดนี้
แต่บอกหานจังคนนะบวงแล้วมีอันเดียว
เดียวก็ได้สิชด เอา กิน
กินบัดนี้ตัวนี้ก็อูปลาแต่ว่านี่
เอา
ใจได้ว่ามาทุกคนมากินข้าวนำกัน
มาพี่น้องมาจะด้วยนำกัน
เป็นจะได้เฮ้ยบ่พอยังตีชมได้เด้อ
อย่าง
ไปว่าแล้ว อืม
เดี๋ยวอยู่
อืม
เสียบเลย
พอกินเนาะผักอยู่ในแกงใส่กันนะ
เอามาหาร
เบิดแล้วบ่สิเก็บไว้อีก
จืดยัง มันวันตอมเพิ่นเฮา มันจะมานปากนะมันวันตอม
มันปลาไม่จะได้กินกระดูก
เอาไปเลย เอา เล่นไปเล่นมาเป็นตาหักตะหมุตะมิ
<laughs>
ตอนใจ แยกเป็นนุ่โอ้
หน่วยมันหอดขีดก็คือว่าแล้ว บ่ได้มีเงินเสียก็ปานนั้นนะ
คือว่าของตัวเองเงื้องหางคือว่าใครกันเนาะ
อืม งานไม่เคยกินมันเลย
มันน่ะ มันจับเลยแบบ
อืม
ฮะ
จานเขาให้บางงานก่อนน้ำแกงเนี่ยที่มันเหลือก็เก็บไว้ จานแกงบางงานบางงานไปใส่เลย ไปที่เตะบ้างเลย
เออ
เออ หาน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  กินข้าวกินข้าว เอาพี่ กิน เอ๊ะเหยียบเนี้ย โอเค โอ้ทางเดียววันนี้ เยอะจริงๆขนาดทางเดียวด้วยนี่
เติบเนาะ
เออ
นี่ เอา
คงบ่ทันตายเนาะ นี่ทุกคนเฉพาะตอนเช้าด้วยนี่ ยามเฉพาะตอนเช้าเดี๋ยวสิเลือกอูก่อนพี่น้ำสิขึ้นเนาะ เลือกจะสิได้ ปลาดุกน้อย เหี่ยงมันปักแล้วมึงหนึ่งสาว เลือกปลาอูปลาแล้วแล้วก็ เดินทางเมื่อมันนี้ลงเมื่อไห้ไปเลยทุกคน ไปจุดอยู่ไห้ไปเลย ดูว่าจังใดคันบ่เปลี่ยนแผนใหม่ก็ได้ บางเทื่อก็เมื่อบานเลยบางเทื่อก็พักอยู่ไห้บ่ทันละเมื่อ เดี๋ยวแต่เข็มนาฬิกา เสียก็เสียเลยแหละ ก็สิอูปลา ก็ไผเสียก็สิว่าเอิ้นหาข่อย
เจ้าเอาไป
ก็สิเอาของเดียวไปเฮ็ดหยัง
ยังเหลือเลย สุกแล้วทุกคนนี่ แซ่บนะกุ้ง ทุกอย่าง กินเบิดเลยกุ้ง
ไปบัดนี้ เดินทางเมื่อเก็บเครื่องเก็บของแล้วก็ได้ ตอนนี้ก็สิประมาณบ่ายโมงนี่แหละทุกคน
ไปยังถึงเลย
ฮะ
ไปยังถึงนะ
ฮะแค่ว่าสิลงหลุม
ปุ่นไปแต่
อ้าวเอาอีกเลย ค้อนว่าลงหลุมค้อนว่าขึ้นเทิงเจ้า หลายใจขนาด สมกับว่ารูปบ่หล่อยังหลายใจอยู่เนาะ ไปสะเลาะขึ้นมาทางเทิงเพื่อสิเมื่อหอดค่ะ โอ้ย นี่จะเราประมาณบ่ายสองบ่ายสาม จะหอดจะบ่เจ๊มาแล้วก็เจ๊เมื่อคือเก่านะเฮ้ย เต็นนี่ มันมากับเมียนี่แม่นบ่ให้ขาดโดนนะเต็นนี่
เออ
อย่างเมื่อบัดนี้โอเคนะทุกคนบัดนี้ ซ้อมก็สิเดินทางเมื่อก่อน สำหรับวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายนะซ้อมก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ ขอขอบใจเบิดทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมจะได้กระถาติดตามคลิปต่อไปนี่เด้อ